สวัสดีครับ 118 วันแล้ว ออเดอร์เข้าแต่เช้าเลย ไก่ยังไม่ได้ไข่เลย เก็บไข่กันดีกว่าครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 รังนี้ฮิตฮอตเหลือเกินครับ สามตัวยัดลงไปได้ไง 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 โอเคครับ เช้านี้ได้ 48 ฟองครับผม โอเคครับผม ไว้เจอกันตอนเย็นครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีตอนเย็นครับผม มาเก็บไข่กันดีกว่า เมื่อเช้าได้ไป 48 ฟอง แล้วผมเข้ามาเอาอีก 2 ฟองเป็น 50 มาดูกันว่าจะได้เพิ่มอีกกี่ฟองครับผม 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 77 ฟอง 78 79 80 81 82 83 84 85 โอเคครับผม วันนี้ได้ 85 ฟองครับผม ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย